ทุกคนครับโอ้ตอนนี้ที่ร้านพี่หมีนะครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เราขายดีมากนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการจัดส่งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ให้แบบนี้นะครับทุกวันนะดูครับตอนนี้นี่อันนี้เป็นตู้ประกอบปั๊มสำเร็จรูปนะครับทุกคนครับอยู่จังหวัดไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งให้นะครับเพราะว่าปั๊มที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นปั๊มประกอบสำเร็จรูปพอเวลานะครับไปส่งถึงไร่ถึงสวนพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยก็แค่นะครับเสียบปลั๊กปั๊มน้ำเข้าตู้แล้วก็ปลั๊กไปเสียบแผงยกเบรกเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานทันทีเนี่ยอันนี้เป็นตู้ประกอบสำเร็จรูปนะครับจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังเตรียมงานจัดส่งอยู่นะทุกคนนะนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์นี่เลยทุกคนดูกันนะครับนี่หน้าตาปั๊มโซลาร์เซลล์อย่างนี้นี่คือ สำหรับคนที่เจาะบ่อบาดาลนะครับช่างแนะนำเลยถ้าช่างเจาะบ่อบาดาลเนี่ยใครๆเขาก็เรียกร้องเลยนะครับบอกว่าขอแบรนด์แฮนเดโลนะครับถ้าเป็นปั๊มบาดาลนะแล้วถ้าเป็นนะครับเจ้าของสวนทุเรียนเจ้าของสวนละมุดลำไยต่างๆเอาไปอัดสปริงเกอร์นี่เลยครับปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นี่ครับแฮนเดโลนะครับอ่านะครับนี่คือปั๊มน้ำนะครับใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับตอนนี้ทีมงานกำลังจะส่งกันอยู่นี่ดูครับ อาจจะส่งแบบนี้ทุกวันนะครับอันนี้เป็นตู้ประกอบปั๊มนะครับไม่ต้องประกอบครับเราประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะ เห็นไหมครับนี่นี่ทีมงานเลยมามามาเดี๋ยวพี่หมีขึ้นมาช่วยนะครับอ่ะต่อมาเลยครับบัง นะครับ อ่า อันนี้เป็นเป็นตู้ control ปั๊มมานะครับ มามามานะครับเราจะส่งแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับนะครับทุกท่านนะครับจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานทักเข้ามาได้เลยนะครับเรานะครับบริการให้นะครับแล้วก็จะมีสายด่วนนะครับช่างสำหรับปรึกษาฟรีระหว่างติดตั้งหน้างานเนี่ยเราจะมีสายด่วนให้นะครับช่างจะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาท่านนะครับแล้วก็คอยดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับอ่านี่ อันนี้ อันนี้เป็นกล่องนะครับ control ปั๊ม อ่า นะครับอ่าโดยนะครับทีมงานช่างนะจะช่วยนะครับพี่น้องเกษตรกรคำนวณเลยนะเจาะบ่อบาดาลนะครับลึกเท่าไหร่ นะครับอ่าบ่อลึกเท่าไหร่ปากบ่อกว้างเท่าไหร่ต้องใช้ปั๊ม head ปั๊มเท่าไหร่คิวน้ำเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงครับมีทีมงานคอยช่วยคำนวณหน้างานให้นะครับคำนวณให้ฟรีทุกวันทักเข้ามาได้เลยนะครับอ่านะครับตอนนี้หรือว่านะครับหน้า หน้าหนาวนี้หรือว่าหน้าร้อนนี้มีแผนอยากจะเจาะบ่อบาดาลเพิ่มก็ไม่เป็นไรครับปรึกษาก่อนได้ครับเดี๋ยวทีมงานคำนวณหน้างานให้ว่านะครับบ่อบาดาลของท่านเนี่ยจะเลือกใช้ head ปั๊มเท่าไหร่คิวน้ำเท่าไหร่นะครับอ่าทีมงานคำนวณให้ฟรีเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้กำลังเรียงกันอยู่ นะครับเราจะส่งแบบนี้ทุกวันทุกคน นี่จะส่งแบบนี้ทุกวัน นะครับปั๊มโซลาร์เซลล์นะพี่หมีบอกทำไมทำไมถึงขายดีอ่ะก็มันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไงนะครับเราอ่ะนะครับหยุดเลยนะครับเรื่องของรายจ่ายค่าไฟแพงๆเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเขาใช้น้ำมันอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันครับใช้ไฟฟรีจากแสงแดดกันดีกว่าครับใช้ได้ยาวๆเลยนะครับใช้ไฟฟรีทุกวันนี่เลยครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้นะครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขายดีและที่สำคัญคือ